สนใจไปซื้อ10 บาทนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ลูกเข็มเข้าไป เราหันมาใช้เข็มน้ำหอมปรับอากาศกันดีกว่าในราคา10
ก็
บาทเท่านั้น
วันนี้นะครับ
ลองเข้ามาดมกลิ่นครับ ลองเข้ามาพิสูจน์ดู
มาสอนวาดสไปเดอร์แมนนะครับ
ด้านนี้ครับเป็นเข็มน้ำหอม
ผมอยากมี FC เยอะแต่ว่ามันไม่มีวันไง
เรามาอุดหนุนสินค้าไทยกัน
แต่ว่าผมจะมาสอนวาดสไปเดอร์แมน
ด้านนี้ครับเข็มน้ำหอมปรับอากาศ ในราคา
ไอ้แมงมุม
ต้นชีวิต
เป็นฮีโร่มหากาพย์ฮีโร่ในตำนาน
ของน้ เป็นเข็มน้ำหอมครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ผมว่ามันเท่
ลองเข้ามาดมกลิ่นครับลองเข้ามาพิสูจน์ดูก่อน
ดิ ผมชอบตรงที่มันหดใหญ่นี่แหละ
ถูกใจสินค้าเราซื้อกันครับ
โคตรเท่เลยเฮีย
ซื้อ 2 บาทก็ดี2 บาทก็ดี ในราคา10 บาท
นี่
เราไม่ต้องไปซื้อของ
ผมสอนเว้ย
เรามาใช้เข็มน้ำหอมปรับอากาศกันดีกว่า
ทริคนี้ผมเอามาจากพี่พัน
ก็
พี่ปาน
เองด้วยกัน
พันเฮียอะไรล่ะไอ้สัส
เป็นเข็มน้ำหอม
พี่ปานนะ
ปรับอากาศซึ่งอยู่ในราคา 10 บาทเท่านั้น
Over 9000 อะ
ลองเข้ามาดมกลิ่นครับลองเข้ามา พิสูจน์กลิ่นกันดู
Over Nine Studio
เรามีให้ท่านเลือกได้จาก
Over 9000 Studio
กลิ่นและ
พี่ปาน
ลองเข้ามาดมดู
9,000บวก 9,000 บวก
ถูกใจ ซื้อกันไปครับ ผ่านมาแล้วพิสูจน์แล้วนะครับ ลองเข้ามาพิสูจน์ดูนะครับ ด้านนี้เป็นเข็มน้ำหอมเป็นภูมิปัญญาของคนไทย เรามาสอนเองนะครับเรามาอุดหนุนสินค้าไทยกันในราคา10 บาทเท่านั้นเป็นเข็มที่คนไทยนะครับ
ชุบ
ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราใช้สินค้าราคาประหยัดกัน
นี่ครับผม
เราไม่ต้องไปใช้ลูกเข็มครับ
ไงล่ะผมเกรียนเทพ
เพราะลูกเข็มเวลาใส่ในตู้เสื้อผ้าจะทำให้เสื้อผ้าของท่านถูกกลิ่นลูกเข็มออกมาด้วยนะครับเรามาใช้เข็มน้ำหอมปรับ
เชียอะไรวะ ผมไม่รู้นะ ผมว่ายิ่งวาดยิ่งเฮียละ
ในราคา 10 บาทเท่านั้นใส่ในตู้เสื้อผ้า
ยิ่งวาดยิ่งเฮียละครับ
ตู้เสื้อผ้าก็จะหอม
ชิบหายแล้วไง
ใส่ในรถยนต์นะครับรถยนต์ก็จะ
เวลาไอสัตว์ background กูยังไม่ทันเทสี
เราเลือก
ไอ้เหี้ย
นะครับเลือกไปเลยนะครับ
กล้อง อย่าพึ่งนะ
ซื้อไปเลย
มึงอย่าพึ่งนะ
สอบถามพนักงานได้ครับ แต่นะครับด้านนี้เป็นเข็มน้ำหอมปรับอากาศ
พี่ปีเตอร์บาร์เกอร์กู ไอ้เหี้ย
ซึ่งอยู่ในราคา 10 บาทเท่านั้น
โอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลองเข้าตกแต่ง
เสียโฉมเลยสัตว์เออได้แล้วได้แล้ว
วิธีใช้ก็ใช้ง่ายๆนะครับ เราเปิดถุงแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปโรย ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ
ถ้าใครชอบก็
ลองใช้ได้เลยแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับด้านนี้เป็นเข็มน้ำหอมปรับอากาศ
กดไลค์หรือเม้นก็ได้ อันนี้ผมมาสอนนะเนี่ย
ซึ่งอยู่ในราคา
มาสอนสำหรับคนที่วาดไม่เป็นอะ
10 บาทเท่านั้น ผ่านมาแล้วลองเข้ามาดมกลิ่นดู
เดี๋ยว คือผมซื้อ skin จน
เข็มน้ำหอมจากธรรมชาติในราคา
เพชรเหลือ
10 บาท
22 อะไอสัตว์
ไม่มีสารพิษเจือปนไม่มีสารแอลกอฮอล์ผสม
แม่งผมซื้อแรงหนาไม่รู้
เป็นเข็มน้ำหอมครับ
เอาไปเด็กเชี่ยนี่ใครวะ
สกัดจากธรรมชาติไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพของท่านและบุตรหลาน ครับใส่ในรถยนต์
เอาน้องลูกใครวะ
รถยนต์ก็จะหอมนะครับสำหรับท่านที่ชอบสูบบุหรี่ในรถยนต์นะครับ รถยนต์จะมีกลิ่นของบุหรี่
เอ้า ไอ้ห่า
นะครับเรามาใช้เข็มน้ำหอมครับ
ยึดขี้กูเสร็จแล้วเว้ย
รถยนต์ครับรถยนต์ก็จะหอม
อยู่ปออะไร
ใส่ในตู้เสื้อผ้าก็ดีนะครั
ปหนึ่ง
ไม่ใช่ห้าง
ลูกใครเนี่ย
นะครับเวลาเปิดตู้
ลูกใคร
ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหกลิ่นหอมๆนะครับหรือแม้แต่ห้องน้ำห้องนอนก็ดีนะครับ
ลูกแม่ แต่เรามีพ่อเรามีพี่
ร้านอยู่ไหนเนี่ย
สัมผัสต่างๆในห้องให้หอมสดชื่น
นี่ไงใกล้ๆเอง
นะครับ หากใครผ่านมาทางด้านนี้แล้วมีโอกาสแล้วลองเข้ามาดมกลิ่น
อืม พี่ป .5 แล้ว มาขึ้นมานั่ง
ลองเข้ามาพิสูจน์กลิ่นกันดู
แต่พี่เราอยู่ป .2 เราอยู่ป .1
เป็นกลิ่นน้ำหอมจากธรรมชาติครับ ไม่มีสารเคมีครับ ด้านนี้ครับเป็นกลิ่นน้ำหอมจากธรรมชาติ
อันนี้เด็กนะครับ
มีให้เลือกด้วยกันหลายกลิ่นนะครับ
อันไหนของจริงอ่ะ
ส้ม ที่เป็นสารสมุนไพร
เดี๋ยวก่อน
เป็นกลิ่นน้ำหอมนะครับ
เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
ชาติ
บนเนี้ยเห็นป่ะเนี่ย
หรือบางท่านชอบ
ว่าไอตัวแดงๆอ่ะ
กลิ่นการ์ตูนนะครับ
แม่งโคตรเยอะเลย
การ์ตูนแล้ว ชอบ กลิ่นจาก
ดู ก็ดึง
ราคาเดียวเลยครับ
เสียงดังว่ะ
ได้ เป็นสินค้าแนะนำครับสินค้าราคาเดียว
เยอะ
เออเทพเปล่า
เข้า ราคา
เทพเปล่า
เป็นกลิ่นน้ำหอมจากธรรมชาติ
โคตรเท่เลยอ่ะ
ที่ไม่มีสาร
โคตรเท่
เป็นกลิ่นน้ำหอมจากธรรม
โอเค